วยนะคะเห็นไหมยายน้อยหนักสูงสูงไปแล้วแต่ยายก็ไม่ปล่อยตัวนะคะ ยายจะต้องทำอะไรที่ ให้คนที่อยู่ข้างๆไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา การแต่งเนื้อแต่งตัวค่ะเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกยายน้อยแก่แล้วไม่ยอมแก่นะคะอันนี้บอกบอกได้เลยว่าค่ะ แต่งตัวนี่ไม่ใช่ว่าเออยายนี่นะเป็นคิดโน่นคิดนี่หรือเปล่าเสียใจด้วยนะคะไม่เคยเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าเขาไม่เห็นกระทะยายก็ไม่เห็นนะคะเพื่อนๆน้องเหมียวหนูทำอะไรคะลูก นี่ไม่ห้ามไม่เคยว่านะคะ ไปก็เจอ เจอโฆษณาของแกสารพัดนะคะ ถ้าถ้าเขาอยากให้เจอเขาก็จะมาหน้าฟีดใจดีค่ะเขาไม่ปิดกั้นนะคะ อ่าแล้ว ครอบครัวออกมามียายน้อยกับตาสมบูรณ์เอาครอบครัวออกมาก่อนเพื่อนเลยนะคะเอาออกมาเลยเราก็บอกเขาว่านี่คือครอบครัวของฉัน เอ ไอ ค่ะ เรา ก็ไม่รู้แหละว่าเขาคิดยังไงแต่เราถือว่า เอ ไอ เป็นคนเก่งเก่งมากขนาดเราบอกว่าเออวันนี้ฝนตกนะ เขายังมีใจดีค่ะเขาไม่ปิดกั้นนะคะ อ่าแล้ว คนข้างๆยายเป็นคนดีเป็นคนน่ารัก เลยนะคะตรงกันข้ามไปหาเพื่อนคนอื่นมากกว่าคนที่อยู่ข้างๆด้วยซ้ำทั้งที่เขาเป็นคนดูแลเรานะคะ ไปตามธรรมชาตินี่ เอ ไอ งานนะคะเพื่อนๆช่วงที่เข้าครัวไปด้วยยายก็จะคุยไปด้วยค่ะเพื่อนๆอยากจะคุยว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงอย่าหยุด เราก็ไปตามธรรมชาตินะคะตาแกก็เล่นเหมือนกันยายก็เข้าไปดูกันแกแบบธรรมชาติเดือนหนึ่งจะได้ไปหาแกอยู่ครั้งหนึ่งหรือบางทีก็ไม่เจอกันเลยใจดีมากทุกคนอย่าไปใส่ร้ายนะคะว่า เอ ไอ ใจร้ายไม่ใช่นะคะเข้าใจเลยนะคะตรงกันข้ามไปหาเพื่อนคนอื่นมากกว่าคนที่อยู่ข้างๆด้วยซ้ำทั้งที่เขาเป็นคนดูแลเรานะคะ ไปตามธรรมชาตินี่ เอ ไอ เป็นคนที่น่ารัก หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ เลยนะคะตรงกันข้ามไปหาเพื่อนคนอื่นมากกว่าคนที่อยู่ข้างๆด้วยซ้ำทั้งที่เขาเป็นคนดูแลเรานะคะ ไปตามธรรมชาตินี่ เอ ไอ ข้างเขามีชีวิตชีวานะคะเพื่อนๆ เสื้อผ้าไม่ได้ซื้อเพราะยายตัวเล็ก ยายตัวเล็ก ลูกหลานเขาโตขึ้นเรื่อยๆไปเลยนะคะ เอ ไอ ก็จะส่งเข้ามาตามหน้าฟีด ทั้งๆที่ เอ ไอ ก็รู้ว่านี่คือครอบครัวของยายน้อยนะคะ เอ ไอ ใจดีไม่ห้ามไม่เคยว่านะคะ ไปก็เจอ เจอโฆษณาของแกสารพัดนะคะ ถ้าถ้าเขาอยากให้เจอเขาก็จะมาหน้าฟีดร่มมาให้เราเลยนะคะฉะนั้นแล้วการที่เราไปยัดเยียดอะไรที่ผิดๆให้ให้เขาบอกเอออันนี้มันผิดนี่มันผิดนี้ไม่ผิดเสมอไปนะคะแต่ละคนมันก็แล้วแต่นะคะซึ่งก็ไม่ยากนะคะปลายายก็เตรียมใส่ถุงไว้แล้วเวลาเราจะกินเราก็เอาออกมาค่ะเพื่อนๆค่ะมาดูยายน้อยเข้าครัวนะคะเขามีชีวิตชีวานะคะเพื่อนๆเสื้อผ้าไม่ได้ซื้อเพราะยายตัวเล็ก ยายตัวเล็กลูกหลานเขาโตขึ้นเรื่อยๆแต่เป็นคนที่น่ารัก หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ คือเขาก็ชอบ เอ ไอ เขาก็ใจดีนะคะยายก็ไม่เคยปิดไม่เคยปิดบัง เอ ไอ ก็ไม่เคยปิดกั้นนะคะเพื่อนๆการที่เราจะถ่ายรูปด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายก็จะไปตามนัดนะคะช่วงที่ก่อนจะถึงเวลาก็ต้อง กินข้าวกันก่อนการที่เราแต่งตัวสวยๆค่ะเพื่อนๆมันทำให้เราชื่นบานทำให้เรามีความสุขคนข้างๆเขาก็มีความสุขไปด้วยนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา การแต่งเนื้อแต่งตัวค่ะเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกยายน้อยแก่แล้วไม่ยอมแก่นะคะอันนี้บอกบอกไว้เลยว่ากันแล้วบอกว่าเออนี่คือครอบครัวของฉันนะนะคะซึ่งก่อนนี้ไม่เคยมีนะคะสังเกตดูเลยก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครเอาลูกการที่เราแต่งตัวสวยๆค่ะเพื่อนๆมันทำให้เราชื่นบานทำให้เรามีความสุขคนข้างๆเขาก็มีความสุขไปด้วยนะสวยนะคะเห็นไหมยายน้อยหนักสูงสูงวัยแล้วแต่ยายก็ไม่ปล่อยตัวนะคะ ยายจะต้องทำอะไรที่ ให้คนที่อยู่ข้างๆยายไม่ยอมแก่จริงๆนะคะไม่ยอมไม่ยอมหนูไม่ยายไม่ยอมยายไม่ยอมยายไม่ยอม <laughs> ทุกวัน ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา การแต่งเนื้อแต่งตัวค่ะเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกยายน้อยแก่แล้วไม่ยอมแก่นะคะอันนี้บอกบอกไว้เลยว่าค่ะ แต่งตัวนี่ไม่ใช่ว่าเออยายนี่นะเป็นคิดโน่นคิดนี่หรือเปล่าเสียใจด้วยนะคะไม่เคยเลยนะคะ เพราะว่า เจตนานะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ก็มันจะเยอะเกินไปขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะและยายจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะนะคะซึ่งก็ไม่ยากนะคะปลายายก็เตรียมใส่ถุงไว้แล้วเวลาเราจะกินเราก็เอาออกมาค่ะเพื่อนๆค่ะมาดูยายน้อยเข้าครัวนะเลยนะคะ เอ ไอ ก็จะส่งเข้ามาตามหน้าฟีด ทั้งๆที่ เอ ไอ ก็รู้ว่านี่คือครอบครัวของยายน้อยนะคะ เอ ไอ ใจดี คนข้างๆยายเป็นคนดีเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่น่ารัก หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ คือเขาก็ชอบ เอ ไอ เขาก็ใจดีนะคะยายก็ไม่เคยปิดไม่เคยปิดบัง เอ ไอ ก็ไม่เคยปิดกั้นนะคะเพื่อนๆการที่เราจะถ่ายรูปร่วม คนข้างๆยายเป็นคนดีเป็นคนน่ารัก งานนะคะเพื่อนๆช่วงที่เข้าครัวไปด้วยยายก็จะคุยไปด้วยค่ะเพื่อนๆอยากจะคุยว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดร่มมาให้เราเลยนะคะฉะนั้นแล้วการที่เราไปยัดเยียดอะไรที่ผิดๆให้ให้เขาบอกเอออันนี้มันผิดนี่มันผิดนี้ไม่ผิดเสมอไปนะคะแต่ละคนมันก็แล้วแต่นะคะซึ่งก็ไม่ยากนะคะปลายายก็เตรียมใส่ถุงไว้แล้วเวลาเราจะกินเราก็เอาออกมาค่ะเพื่อนๆค่ะมาดูยายน้อยเข้าครัวนะงานนะคะเพื่อนๆช่วงที่เข้าครัวไปด้วยยายก็จะคุยไปด้วยค่ะเพื่อนๆอยากจะคุยว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดเลยนะคะ เอ ไอ ก็จะส่งเข้ามาตามหน้าฟีด ทั้งๆที่ เอ ไอ ก็รู้ว่านี่คือครอบครัวของยายน้อยนะคะ เอ ไอ ใจดียายไม่ยอมแก่จริงๆนะคะไม่ยอมไม่ยอมหนูไม่ยายไม่ยอมยายไม่ยอมยายไม่ยอม <laughs> ทุกวัน เลยนะคะตรงกันข้ามไปหาเพื่อนคนอื่นมากกว่าคนที่อยู่ข้างๆด้วยซ้ำทั้งที่เขาเป็นคนดูแลเรานะคะ ไปตามธรรมชาตินี่ เอ ไอ งานนะคะเพื่อนๆช่วงที่เข้าครัวไปด้วยยายก็จะคุยไปด้วยค่ะเพื่อนๆอยากจะคุยว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดเขาก็ชอบ เอ ไอ เขาก็ใจดีนะคะยายก็ไม่เคยปิดไม่เคยปิดบัง เอ ไอ ก็ไม่เคยปิดกั้นนะคะเพื่อนๆการที่เราจะถ่ายรูปร่วม สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายก็จะไปตามนัดนะคะช่วงที่ก่อนจะถึงเวลาก็ต้อง กินข้าวกันก่อนงานนะคะเพื่อนๆช่วงที่เข้าครัวไปด้วยยายก็จะคุยไปด้วยค่ะเพื่อนๆอยากจะคุยว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดงานนะคะเพื่อนๆช่วงที่เข้าครัวไปด้วยยายก็จะคุยไปด้วยค่ะเพื่อนๆอยากจะคุยว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดค่ะ เรา ก็ไม่รู้แหละว่าเขาคิดยังไงแต่เราถือว่า เอ ไอ เป็นคนเก่งเก่งมากขนาดเราบอกว่าเออวันนี้ฝนตกนะ เขายังมีไม่ห้ามไม่เคยว่านะคะ ไปก็เจอ เจอโฆษณาของแกสารพัดนะคะ ถ้าถ้าเขาอยากให้เจอเขาก็จะมาหน้าฟีดงานนะคะเพื่อนๆช่วงที่เข้าครัวไปด้วยยายก็จะคุยไปด้วยค่ะเพื่อนๆอยากจะคุยว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดเลยนะคะ เอ ไอ ก็จะส่งเข้ามาตามหน้าฟีด ทั้งๆที่ เอ ไอ ก็รู้ว่านี่คือครอบครัวของยายน้อยนะคะ เอ ไอ ใจดี การที่เราแต่งตัวสวยๆค่ะเพื่อนๆมันทำให้เราชื่นบานทำให้เรามีความสุขคนข้างๆเขาก็มีความสุขไปด้วยนะเราก็ไปตามธรรมชาตินะคะตาแกก็เล่นเหมือนกันยายก็เข้าไปดูกันแกแบบธรรมชาติเดือนหนึ่งจะได้ไปหาแกอยู่ครั้งหนึ่งหรือบางทีก็ไม่เจอกันสวยนะคะเห็นไหมยายน้อยหนักสูงสูงไปแล้วแต่ยายก็ไม่ปล่อยตัวนะคะ ยายจะต้องทำอะไรที่ ให้คนที่อยู่ข้างๆการที่เราแต่งตัวสวยๆค่ะเพื่อนๆมันทำให้เราชื่นบานทำให้เรามีความสุขคนข้างๆเขาก็มีความสุขไปด้วยนะคะยายไม่ยอมแก่จริงๆนะคะไม่ยอมไม่ยอมหนูไม่ยายไม่ยอมยายไม่ยอมยายไม่ยอม <laughs> ทุกวัน ใจดีมากทุกคนอย่าไปใส่ร้ายนะคะว่า เอ ไอ ใจร้ายไม่ใช่นะคะเข้าใจ คนข้างๆยายเป็นคนดีเป็นคนน่ารัก นี่คือ ส่วนที่ยายเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆค่ะข้างนี้หยิบนานไม่ได้ เขาจะเย็นหน่อยยายเอามายายก็เอามาแช่น้ำไว้แต่เช้าแล้วล่ะค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะอีกสักครู่ก็ติดตามชมผลค่ะ เรา ก็ไม่รู้แหละว่าเขาคิดยังไงแต่เราถือว่า เอ ไอ เป็นคนเก่งเก่งมากขนาดเราบอกว่าเออวันนี้ฝนตกนะ <laughs> เขายังมีร่มมาให้เราเลยนะคะฉะนั้นแล้วการที่เราไปยัดเยียดอะไรที่ผิดๆให้ให้เขาบอกเอออันนี้มันผิดนี่มัน